ใครคิดว่ามันขายง่าย ใครคิดว่ายังไงกูก็ไม่ยก ขอไมค์หน่อยได้ไหมฮะบอยมาเนี่ยไม่ได้ไมค์ละโอเค นะครับน้องบอย ขึ้นม.4 เนี่ยพอเปิดเทอมมาเนี่ยก็คือขึ้นม.4 นะครับก็คือเป็นเพื่อนของลูกสาวพี่บอยเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้น้องเนี่ยมาแชร์ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยบอยขายไปทั้งหมด50ชุด จริงๆอนุญาตให้แม่ปากใส่ได้เลย คือถ้ามันยากอ่ะเด็กจะไม่สามารถทำได้แต่บอยก็แบบโอ้เป็นเด็กที่ขยันมากนะครับผมเดี๋ยวให้บอยบอกเทคนิคพี่ๆนิดนึงก่อนนะครับบอยอยากจะแนะนำตัวกับพี่ๆก่อนไหมเรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
สวัสดีครับผมชื่อชัยนะตาปาดหรือจะเรียกว่าน้องบอยก็ได้นะครับผม
อ่าฮะ
ผมเรียนอยู่โรงเรียนนวมินทราชินุทิศสตรีวิทยา2ครับ
ครับผมเรียนอยู่
กำลังขึ้นม.4 แล้ว
กำลังจะขึ้นม.4 แล้ว ทำไมถึงเข้ามาขายออนไลน์ครับ ทำไมถึงเข้ามาขายนี้
เหมือนทุกคนครับผมอยากรวย
อยากรวย เป็นไงล่ะ นะครับ เดี๋ยวบอยช่วยพูดไปทีละสไลด์เลยว่าวิธีการตอบของบอยใช้เทคนิคอะไรตอบยังไงอะไรยังไงนะครับให้พี่ๆได้ดูอันนี้เป็นบอลลูนที่น้องบอยตอบเองนะครับก็คือซึ่งยึดกับบอลลูนหลักแล้วเขาก็สามารถที่จะแบบพลิกแพลง ผิวไหวอะไรไปเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบปิดเก่งมากนะครับลองให้บอยให้คุยให้ฟังก่อนเริ่มเลยครับผม
เมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วครับเขาจะถามว่าอืมเอ้ยเขาจะแจ้งอาการของเขา
อ่า
ว่าเขามีอาการปวดเอวสะโพกร้าวลงขานะครับผมก็จะแจ้งว่าเขาเป็นอาการนี้อาการนี้นะครับผม
อ่า ครับ
อันนี้คือการที่เขาเป็นก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้น ครับผมก็คือผมจะถามต่อว่าเขาเป็นมานานแค่ไหนแล้ว
อ่า อืม
ครับผม
คือตอนแรกบอยจะต้องแจ้งอาการก่อนว่าพี่เป็นอันนี้นะเนี่ยที่พี่บอกผมมาพี่เป็นอันนี้นะแล้วก็ถามเขาว่าเป็นมานานแค่ไหน
ครับผม
แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็จะบอกมาว่าเขาเป็นตั้งแต่นี้ตั้งแต่นี้นะครับผม
บอกระยะเวลามา
ใช่แล้วผมก็จะถามว่า เขาได้มีการยืนนานนั่งนานหรือยกของหนักบ้างไหมครับ
อืม
ครับผม
ลูกค้าก็บอกว่า
เขาบอกว่ามีบ้างค่ะส่วนใหญ่ทำงานบ้าน
มีค่ะ ทำงานอะไรนะมีบ้างค่ะส่วนมากทำงานบ้าน
ด้านบนครับผม
อันบนนี้
ผมก็จะตอบว่าอาการที่พี่เป็นอยู่นะครับเกิดจากพฤติกรรมของเราครับผม
อ่า
ถ้าเรามีการยืนนานนั่งนานหรือยกของหนักเนี่ยจะทำให้หมอนรองกระดูกของเราเนี่ยทำงานหนักขึ้น
อ่า
ครับผมจะทำให้กระดูกของเราเนี่ยเสื่อมครับผม
อ่า
ครับผม
ถ่ายได้นะ ปวดไหมฮะ ไม่ปวดก็ต้องถ่ายนะถ่ายเลย นะครับเอาไปใช้ได้ เขาจะสรุปบอกว่าเนี่ยอาการที่พี่เป็นส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมของเรานะครับนั่งนานยืนนานว่าไปตึ๊ดๆสั้นๆตรงนี้ อาการที่พี่เป็นอยู่ครับแล้วยังไงต่อบอย
แล้วผมก็จะถามเขาว่าพี่ทานยาหรือรักษาอย่างไรบ้างครับ
เห็น step ไหม พี่ทานยาหรือรักษาไงครับลูกค้าตอบ
เขาก็จะแจ้งมาว่า เขาไปหาหมอแล้วเนี่ยเขาพบว่าเขาเป็นกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับแล้วหมอเนี่ยก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยาแก้ปวดมากินครับผม แล้วเขาก็ได้ไปทำกายภาพบำบัดครับผม
เป็น step เหมือนที่เชนกับคุณฟรกรบอกไหม ก็การรักษาก็จะประมาณนี้แหละเป็นกระดูกเสื่อมนะกินยาคลายเส้นยาคลายประสาทแล้วก็ไปทำกายภาพก็จะเป็น step แบบนี้แล้วน้องทำไงต่ออันนี้เลยนะ
ผมก็จะแจ้งว่าไอการรักษาของเขาเนี่ยมันไม่ตรงจุดครับผมเพราะมันได้แค่บรรเทาอาการใช่ไหมครับยาแก้ปวดยานี่แล้วก็
อืม อืม
การทำกายภาพบำบัดเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาว่าเขาไปทำกายภาพบำบัดมาผมก็เลยจะบอกเขาว่าการทำกายภาพเนี่ย มันเป็นการช่วยลดการป้องกันกล้ามเนื้อ ลีบครับผม
อ่า
ก็ตามรูปเลยที่เขามีบอลลูนอยู่แล้ว
เออ ก็คือเราคุยในสิ่งที่ลูกค้าคุยก่อนอย่าเพิ่งติดทิ้งประเด็นลูกค้าพอลูกค้าบอกว่าเขาเป็นอันนี้ปุ๊บเห็นไหมกินยาคลายเส้นก็ต้องบอกว่าการกินยาคลายเส้นมันช่วยไม่ได้ยังไง เขาบอกว่ากายภาพน้องบอยก็จะตอบว่ากายภาพมันช่วยได้แบบไหนแล้วมันไม่หายขาดเพราะอะไรก็คือตอบทุกประเด็นที่ลูกค้าพูดอยู่ตรงนี้เคลียร์ไหม เคลียร์หรือเพลีย เคลียร์ต่อบอยต่อเลยครับ
แล้วผมก็จะให้เขาดูแนวทางการรักษานะครับที่เป็นคลิปพี่บอสครับผม
นะครับก็พอเราพูดว่า พอเราเช็คอาการตอนนี้คือการเป็นถ้าโดยรวมแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นการสอบถาม นะลูกค้าซะก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ยก็พอสอบถามได้ที่แล้วว่าเป็นมานานแค่ไหนรักษายังไงก็มา wrap up ตรงนี้ว่าวิธีการรักษาของพี่เนี่ยมันไม่ได้ผลเท่าที่ควรเพราะอะไรแล้วค่อยนำเข้าสู่วิธีการรักษาของเราโอเคไหม ซึ่งก็จะมีคลิปของพี่บอยให้อยู่แล้วอ่ะบอยไปต่อเลยครับ
แล้วพอผมส่งคลิปไปครับผมก็จะให้เขาดูก่อนก็คือคลิปมันนาทีกว่าใช่ไหมครับ
อืม อ่า
ก็ประมาณนาทีหนึ่งเนี่ยผมก็จะส่งไปว่าพี่ดูคลิปจบหรือยังครับผม
อ่า
เพื่อแจ้งเขาว่า เขาได้ดูคลิปจริงหรือเปล่าหรือได้ดูแนวทางการรักษาของเราหรือยังนะครับผม
อืมคือเห็นไหมตรงนี้สำคัญนะน้องละเอียดนะครับคือไม่ได้ส่งแบบหนักขวาเราเข้าใจคำว่าหนักขวาปะแชทหนักขวาคือกูคุยอยู่คนเดียวกูเป็นอะไรก่อนกูคุยอยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะ คือเขาก็จะแบบเว้นไว้จังหวะเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขายังไม่ดูอ่ะบอยทำไงสมมติว่าเขายังไม่ดูอ่ะ สมมติว่าเราทักนะพี่ดูคลิปจบหรือยังครับแบบนี้ใช่ไหม
ก็ผมก็จะแจ้งว่าถ้าพี่ดูจบแล้วแจ้งผมได้เลยนะครับผม
อ่าโอเคคนนี้ก็บอกดูจบแล้ว
ครับผม ครับผมก็
แล้วไงต่อ
จะส่งว่าการรักษาที่ตรงจุดเนี่ยต้องฟื้นฟูสองเรื่องครับผมก็คือฟื้นฟูกระดูกอ่อนที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเส้นประสาทที่เสียหายจากการกดทับครับผม
อืม
ให้เป็นบอลลูนมา
อ่า
แล้วก็จะส่งเป็นคลิปสองกระปุกนี้ที่แจ้งว่าสรรพคุณคือยังไงอะไรยังไงครับผม
ครับ
แล้วก็ให้เขาดูคลิปนี้
ถ้าสังเกตทำไมน้องขายได้เยอะ คือน้องจะต้องคุยแล้วแบบ recheck ลูกค้าตลอดพี่ดูคลิปนี้นะครับพี่ดูคลิปนี้นะครับเห็นไหม คือส่งไปแล้วอ่ะต้องพี่ดูก่อนนะครับพี่ดูก่อนนะครับแล้วเว้นจังหวะไหม
อืม ไอคลิปนี้จะไม่เว้นครับก็จะส่งเป็นอาการที่พี่เป็นอยู่ต้องทานสองตัวนี้เลยครับผมแจ้งเขาไป
อัดตัวนี้ไปเลยว่าพี่ต้องให้พี่ดูคลิปนี้นะแต่ว่าย้ำว่าพี่ต้องทานสองตัวนี้
ครับผม
ต่อไปเลย
ใช่ครับใช่
เป็นอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วถ้าส่งคลิปเนี่ยไปแล้วก็ส่งว่าอาการที่พี่เป็นอยู่ต้องทานสองตัวเนี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยประมาณ90%นะครับเขาจะถามว่าเขาจะถามโดยอัตโนมัติเลยว่า ราคาเท่าไหร่คะ
อ่า
แต่กรณีนี้คือเขาถามว่า มีเขาเป็นเนี่ยผลข้างเคียงเนี่ยมีไหม
อ่าเห็นไหมแปลว่าน้องตอบจริงโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดจบบอลลูนเนี้ย ทุกคนเลยจะถามว่าราคาเท่าไหร่ นะครับอ่ะแต่พี่คนนี้ถามว่าทานแล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหมความดันสูงอันนี้สัญญาณที่บ่งบอกว่าลูกค้าสนใจไหม อ่า บายบายต่อได้เลยครับปึ๊บ
อืมผมก็จะแจ้งเขานะครับว่าทานได้ครับผมมันจะไม่มีผลข้างเคียง อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ละเอียดมากว่า
อ่า
มัน
ก็บอกเลยว่าทานได้ครับไม่มีผลข้างเคียงนะครับ
แล้วผม
แล้วก็บอก
แล้วผมก็จะเข้าเรื่องราคาเลยครับเพราะว่าโดยอัตโนมัติแล้วเขาจะถามราคาใช่ไหมครับ
อ่า อืม
ผมก็จะบอกว่า ผมมีให้เลือกหลายชุดหลายราคาครับตั้งแต่ชุดทดลองชุด1เดือนถึงจนถึง3เดือนนะครับผม
อ่า
ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่าโรคนี้ใช้ ระยะเวลาในการฟื้นฟูประมาณ90วันนะครับผม
อ่า แล้วก็ส่งเลย
ผมก็จะส่งเป็นโปรโมชั่นไป
ครับ
ก็จะแจ้งว่าอันนี้ชุดสำหรับ1เดือนนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับผม
อืม อ่าอ่ะ
แล้วก็จะแจ้งต่อว่าอันนี้เป็น
แล้วนี้เลยไหม
step ต่อมาก็คือเมื่อคุณพี่ทานไปหนึ่งเดือนเนี่ยอาการของคุณพี่ก็จะดีขึ้นแน่นอนครับคุณพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องผลข้างเคียง ครับผม
อ่า
แล้วผมก็จะส่งรีวิว มาเป็นรีวิวหลายรีวิวเลยครับผม
ก็ส่งรีวิวไป
หรือว่าจะส่งเป็นสามรูป
ถามลูก
สามคลิปวิดีโอก็ได้ครับผม
ก็ส่งรีวิวไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ส่งอันนี้ไหม
ส่งครับส่งแจ้งว่าเป็นคนที่ทานของเราจริงๆครับผม
เนี่ยฮะก็คือความละเอียดในการตอบก็คือเนี่ยพี่คนนี้ทานต่อเนื่องจนหายขาดครับเพียงแค่3เดือนและอันนี้สั่งไปให้เพื่อนที่เป็นเหมือนกันปุ๊บปุ๊บนี่เป็นรีวิวส่วนหนึ่งที่ผมดูแลอยู่นะครับ ทุกคนที่ได้สารอาหารเฉพาะทางไปจะมีอาการดีขึ้นเกือบทุกคนครับ ก็คือจะมีการพิมพ์พวกนี้อธิบายสิ่งที่เราส่ง ให้มันละเอียดมากขึ้นเพื่อสร้างความสนใจให้ลูกค้ามากขึ้นหลังจากนั้นปุ๊บส่ง
แล้วผมก็จะส่งเป็นวิดีโอที่เป็นเคสตัวอย่างครับผมแล้วก็จะเว้นช่วงให้ลูกค้าได้ดูวิดีโอของเราครับผม
อ่า
เป็น case study
ก็เว้นช่วงก่อนเห็นไหมคือความสำคัญคือส่งแล้วต้องเว้นก่อนสมมติว่าบอยสมมติว่าเขาดูเราไปแล้วปุ๊บแล้วเขาเงียบบอยจะทำยังไงสมมติเขาดูวิดีโอแล้วเขาเงียบบอยจะทำไง
ครับผม ก็คือผมจะถามว่าดูคลิปได้ดูคลิปไหมครับผมก็คือให้เขาดู ครับผม
เราก็กลับไปเช็คใหม่พี่ดูคลิปได้ทุกคลิปไหมครับแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
โอเคเก็บได้ไหมครับ ฮัลโหลอยู่ไหมฮะ อ่ะ แล้วเขาก็ปรากฏว่าเขาถามว่า อะไร
เขาอยากทานอย่างต่อเนื่องครับเขาถามราคาของสองชุดแล้วก็สามชุดก็คืออันนี้คือผมแจ้งไว้ก่อนแล้วว่าผมมีให้เลือกหลายชุดหลายราคาครับแล้วก็
อ่า ตรงนี้
แจ้งเขาไว้แล้วว่ามันต้องรักษาโดยประมาณ90ถึง120วันครับผม
อื
ก็คือเขามีโอกาสที่จะซื้อชุด2เดือนและ3เดือนด้วยไม่ใช่แค่ชุดเดือนหนึ่งเดือนอย่างเดียวครับผม
ม อ๋อดีไหมดีเพราะว่าน้องแจ้งตรงนี้ไว้แล้วว่ามีให้เลือกหลายชุดหลายราคาแล้วก็แจ้งว่าต้องรักษา90วันแล้วส่งไปแค่1เดือนตอนแรกสุดท้ายเหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้เห็นไหม พอน้องพูดตรงนั้นเสร็จปุ๊บมันมีโอกาสที่จะขาย2เดือนและ3เดือน นะครับต่อเลยครับบอย
ผมก็แจ้งราคาของชุด2เดือนแล้วก็3เดือนตามที่เขาต้องการที่จะรู้ครับผม
ครับ
แล้วก็แจ้งว่าการฟื้นฟูกระดูกเนื้อเยื่ออ่อนและเส้นประสาทเนี่ยต้องใช้เวลา90ถึง120วันครับผม อืม
ปึ๊บเสร็จ
ผมก็ เอาจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยผมไว้เอาที่เขาถามราคามาก่อนเนี่ยผมก็เว้นช่วงเวลาให้เขาดูคลิปวิดีโอที่ผมส่งไป
อ่า
แล้วพอเนี่ยพอเว้นช่วงนาทีที่เขาดูใช่ไหมครับผมก็จะส่งเอาว่าพี่สนใจรับเป็นไอรับไปดูแลอาการเลยไหมครับผม แล้วก็หากพี่สนใจเนี่ยสามารถส่งที่อยู่และเบอร์ติดต่อได้เลยครับผม
อ่า
ของก็จะส่งถึงประมาณ1-2วันครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จะกระตุ้นเขาด้วยว่าอยากให้รีบรักษานะครับอาการเส้นประสาทอักเสบเนี่ยถ้าปล่อยไว้มันจะรุนแรงมากขึ้นครับผม
เห็นไหมก็คือขายความกลัวเพิ่มตรงนี้
ครับผม
แล้วตรงนี้หมายถึงว่าอันนี้มาติดตามทีหลังหรือว่าส่งต่อเนื่องกันไปเลยพอจะจำได้ไหมเคสนี้
ส่งต่อส่งต่อเนื่องเลยครับผม
ส่งต่อเนื่องไปเลยก็คือกระตุ้นเลยว่าอาการนี้อย่าปล่อยไว้นะมันจะรุนแรงแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ส่งคลิปตามไปอีกเหรอ
อันนี้มันคลิปมันตามมาทีหลังครับ
ก็ส่งอ๋อเพิ่งโหลดเสร็จ
ใช่
โอเคแล้วแต่ไงต่อ
ผมก็ผม
นี่ไง
พี่สนใจชุด3เดือนเลยไหมครับวันนี้ผมแถมแผ่นแปะช่วยลดอาการปวดเป็นโปรโมชั่นของเราครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็วิธีการทานทานอย่างละหนึ่งเม็ดก่อนนอนครับผม
วิธีการทาน ปึ๊บเขาเงียบใช่ไหม step นี้คือเขาเงียบใช่ไหม
ใช่ครับเงียบผมก็เลยต้องกระตุ้นครับผม
เงียบปุ๊บมากระตุ้นใหม่อีก
ใช่กระตุ้นใหม่เลยคือพี่มีตรงไหนไม่มั่นใจไหมครับ ผมอยากให้รีบรักษานะครับผม นั่นแหละครับ
ก็มากระตุ้นอีกรอบหนึ่งเราเคยตามไปกระตุ้นไหมฮะ หรือตามไปกระทืบซ้ำอย่างเดียว ลูกค้าไม่กินอุบมันทำไมไม่กินอะไรประมาณนี้โมโหลูกค้าอีกนะครับ แล้วเราก็ตามไปกระตุ้นพี่มีตรงไหนไม่มั่นใจไหมครับผมอยากให้รีบรักษานะครับถ้าปล่อยไว้นานมันจะผ่าตัดก็50-50 บางคนไปผ่าตัดมาก็ติดเตียงเลยคนไข้ผมหลายเคสครับที่ผ่ามาแล้ว ทานของผมก็ดีขึ้นครับ เช่นตอนนี้กระดูกอ่อนพี่เสื่อม 20-50% พี่ฟื้นฟูตอนนี้ทันครับแต่ถ้าเสื่อม80แล้วมันก็ต้องผ่านะครับปล่อยไว้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตรงนี้เลย
อืม
อันนี้ลูกค้าให้ที่อยู่มา
ใช่เขารับเป็นเซต2เดือนใช่
อ๋อเขารับเป็นเซต2เดือนนะครับสุดยอดเลย 5,790 บาท เห็นไหมขายง่ายไหม อันนี้วูบหรือว่าเวทีมันอยู่ <laughs> อยู่มันอยู่ดีมันก็วูบอะไรเงี้ย นะ สุดยอดไหม เห็นเทคนิคอะไรไหม คือประเด็นว่าเวลาเราส่งอะไรไปแล้วอะเราต้อง recheck นิดนึง คืออยากจะส่งกูอ่านได้กูอ่านแล้วดูบอลลูนน้องบอยเนี่ยก็ไม่เยอะนะ คือก็พูดอยู่แค่ไม่กี่ประโยคแล้วก็ตามใหม่ประเด็นคือเขาไม่ซื้อก็กลับไปตาม ถูกไหมแล้วสุดท้ายขายไป 5,790 เห็นไหมน้องอายุ15เท่าไหร่นะ
15ครับ
15
ได้16แล้ว
ใช่16แล้ว15 16 ปีขายอย่างเงี้ยเดือนที่แล้วเนี่ย50ออเดอร์ เมื่อกี้ถามบอกบอยมีเงินเก็บหรือยังผมมีเงินเก็บแล้วครับ นั้นถามว่าวันนี้เรามีลูกหลานอายุประมาณเท่านี้มีไหมครับ ลูกหลานเรายังสนใจเราอยู่ไหมฮะ นะ เราไปเอาลูกหลานเรามาช่วยนะครับยิง ad ก็ได้ตอนแรกบอยก็ยิง ad แล้วก็หลังๆมาบอยก็ขายไปด้วยเลยแล้วก็ตอนนี้คือเนี่ยน้องทำแบบนี้เดือนนี้ก็น่าจะตั้งเป้าเท่าไหร่เดือนนี้กี่เซตดีฮะ
เดือนนี้เขามีโบนัสใช่ไหมครับจะเป็น60เซต
60 เซต
ใช่
สุดยอด60 เซตเลยถ้าถามว่าน้องม.3 ขายได้เราขายได้ไหมครับ ถ้าตอบว่าหื่นนี่คือแยกทางเลยนะตัวใครตัวมันเลยนะครับอ่ะปรบมือขอบคุณน้องบอยก่อนครับขอบคุณมากเลยครับ เยี่ยมมากๆเลย วันนี้เนี่ยที่เอาน้องมาแชร์เนี่ย
ขอบคุณครับ
เดินทางมาจากเกือบปทุมนะครับคือบอกว่าบอยมาช่วยเป็น กำลังใจนะครับให้กับรุ่นพี่หน่อย เพราะบางคนที่รู้สึกว่าขายยากเหลือเกินพอดูเทคนิคแบบนี้เราเห็นเลยว่าการขายผ่านแชทจริงๆแล้วคือไม่ยากเลยแค่รอจังหวะ ส่งคลิปแล้วก็ต้องพี่ดูคลิปนี้นะ แล้วก็ต้องมั่นใจว่าเขาดูไหมถ้าเขาไม่ดูก็พี่ดูคลิปนี้ได้ไหมครับอย่างเงี้ยมันต้องกระตุ้นเพราะว่าถ้าเกิดเขาดูคลิปปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราปิดการขายง่ายขึ้นประเด็นคือบางทีอ่ะคือสื่อของพี่บอสมีให้หมดแล้วคลิปสั้นๆพี่บอสทำให้หมดแล้วแล้วคลิปพวกนี้ความละเอียดแค่480 พิกซึ่ง480เนี่ยมันคลิปที่แบบต่อให้เน็ตกากแค่ไหนมันก็เล่นได้ เพราะฉะนั้นสื่อทุกอันที่บอสทำให้มันผ่านการวิเคราะห์มาหมดแล้วว่า คลิปที่ส่งหน้าเพจกับคลิปที่ส่งใน inbox อะความละเอียดคนละอย่างคือแปลว่าสื่อทุก สื่อทุกสื่อ ลิ้นพันกัน สื่อทุกสื่อเนี่ยนะครับ พี่คิดมาดีแล้วว่ามันต้องตอบแบบนี้แต่คือประเด็นอะเรามักจะตีลังกาตอบคิด advance พิสดารกูว่ามันต้องดีกว่านี้กูว่ากูตอบเก่งกว่าพี่บอสกูว่าบอลลูนแม่งน้อยไปกูไม่เอาแบบนี้กูเก่งกว่านั้นกูจะต้องใส่ข้อมูลไปเยอะกว่านั้นมันเป็นยังไงบอลลูนหนาบวมบวมบวมเอียงขวาเอียงขวาลูกค้าเห็นปุ๊บลูกค้าไปเลยฮะ บล็อกแม่งเลย อย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าพี่หนูยิงไม่ตรงกลุ่มหรือเปล่าอย่างเงี้ยนึกในใจเป็นกูกูก็บล็อกนะครับเพราะว่าแบบหนักขนาดนั้นอ่ะเราอ่ะเป็นประเภทว่าเรามีอะไรเราอยากบอกลูกค้าทั้งหมดเลยอ่ะฮัลโหลฟังดีๆครับ เขาไม่ได้อยากรู้ทั้งหมดหรอกเพราะเขาไม่ได้ไปสอบแพทย์ เขาจะต้องรู้ไหม L4 L5 มึงอยู่ตรงไหน C3 C8 C12 อะไรมึงอยู่ตรงไหนมึงเป็นไรเขาไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นเขารู้แค่ว่าเขากินอ่ะสิ่งที่คนไข้อยากได้เลยคือกินแล้วจะดีขึ้นไหม เขาเป็นแบบนี้มันตรงอาการเขาไหมสิ่งที่เขาอยากจะรู้มันเป็นอยู่ประมาณแค่นั้นเองนะ โอเคไหมคุณแม่หมดเวลายัง เอาหมดไปนานแล้วโอเคนะเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจไหมครับ ฮัลโหลมั่นใจไหมครับ ไม่มั่นใจจะไม่ใช่ power นี้มั่นใจไหมครับ ระเบิดยอดโตยกกำลัง โตยกกำลัง โตยกกำลัง สุดยอดมากๆนะครับบางคนบอกใครจะโตก็โต เนาะกูยังงงอยู่เลยว่ากูมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไอ้กูก็นั่งจนเป็นกระดูกทับเส้นเองซะแล้ว เนาะ4 ชั่วโมงนะครับเคยนั่งนานกว่านี้แล้วไม่รวยไหมล่ะ นั่งทำงาน8 ชั่วโมงทั้งวี่ทั้งวันรวยขึ้นไหมล่ะ วันนี้นั่งแค่4 ชั่วโมงรวยขึ้นเอาไม่เอา ช่วงต่อไปจะดูเดือดเลือดพล่านมากกว่านี้นะครับประมาณช่วงนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ